สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ thscore นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เราจะมาสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็เราก็ กินครึ่งไปนะครับจบที่ 2-1 นะครับ เวโรน่าชนะ 2-1 นะครับ ก็ครึ่งแรกไม่ยิงครับมายิงรัวครึ่งหลังนะครับ3ลูกนะครับ ก็เรากด2ลูกครึ่งไปนะครับผมมากด2ครึ่ง แล้วก็ ลูกครึ่งไปนะครับก็กินเต็มไปนะครับแต่สเต็ปเรามาเสียเต็มคู่แรนดัมนะครับก็จากหลายๆนัดนะครับยิงมากันเยอะนะครับแต่ว่าเมื่อคืนเหมือนโปรแกรมบอลน้อยนะครับก็หาคู่ลงยากนะครับ ก็จบแค่ 0-1 นะครับแล้วก็สเต็ปเราก็ไม่แตกนะครับเมื่อวาน วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่บอลเต็งนะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้อีกคู่หนึ่งนะครับผมจะวิเคราะห์2คู่นะครับวันนี้ ก็เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่อตาลันต้าต่อครึ่งควบลูกนะครับ ราคาไหลไปครึ่งควบลูกนะครับเปิดมาแค่ครึ่งลูกนะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าบ้านยังบอยนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับ ซึ่งเป็นแผนบุกแน่นอนนะครับ ส่วนอตาลันต้านะครับมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ คือ ตอนนี้นะครับกลุ่มนี้คือต้องการแต้มมากๆนะครับ เราจะไปดูตารางคะแนนนะครับกลุ่มนี้นะครับก็บียาเรลอยู่ที่1นะครับมี7แต้มแมนยูอยู่ที่2นะครับมี7แต้มนะครับอตาลันต้านะครับ มี5แต้มนะครับถ้าอตาลันต้าชนะนัดนี้นะครับ ส่วนคู่บียาเรลกับแมนยูเสมอหรือว่ามีใครชนะก็อตาลันต้ามีสิทธิ์ได้อยู่ที่2นะครับ ส่วนยังบอยนะครับผลงานเขาก็ผ่านเข้ารอบมาได้แบบว่ากระท่อนกระแท่นนะครับก็ ถือว่ามาถึงรอบที่แบบว่าลึกมากนะครับ เราจะไปดู ยังบอยนะครับเขาเป็นดีกรีบอลต้นตารางสวิตนะครับ ก็แข่งเพียง13นัดนะครับในลีกเขา ทำประตูได้ถึง30ลูกนะครับเสีย18นะครับส่วนอตาลันต้านะครับแข่ง13เช่นกันนะครับได้ถึง27นะครับเสีย17นะครับก็ถือว่าเป็นบอลที่ทำประตูได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็มีนัดล่าสุดนะครับอตาลันต้าเปิดบ้านชนะแค่ 1-0 นะครับแต่นัดนี้นะครับคืออตาลันต้าต้องการแต้มนะครับแต่ยังบอยนะครับเขาผ่านเข้ารอบมาได้แบบว่า ค่อนข้างใช้ฝีมือเหมือนกันนะครับ ชนะมาแบบว่าค่อนข้างดีนะครับนัดล่าสุดของอตาลันต้านะครับชนะสเปเชียมาถึง 5-2 ครับเป็นบอลสูงนะครับ5นัดเลยนะครับ มี3ลูกขึ้นแน่ๆนะครับแถมเขายิงได้ทุกนัดนะครับส่วนยังบอยนะครับก็ยิงได้ทุกนัดเหมือนกันนะครับ มีจาก5นัดครับยิงได้4นัดนะครับก็ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูง3คู่ยังบอยนะครับเป็นคู่เต็งนะครับอีกคู่หนึ่งนะจะเป็นแถมนะครับคู่ระหว่าง บียาเรอันนะครับพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับเรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งลูกนะครับราคาไหลลงตอนนี้เหลือเสมอนะครับ ก็ดังนั้นนะครับผมคิดว่าราคาเสมอนี่คือเขาต้องการแต้มทั้งคู่นะครับ ไปดูตารางคะแนนนะครับคือมี7แต้มเท่ากันนะครับสกอร์ได้เสียค่อนข้างดีนะครับแข่งเพียง4นัดทั้งคู่นะครับ ก็วันนี้นะครับเจ้าบ้านเยริวมาในแผน 4-3-3 แผนบุกแน่นอนนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เปลี่ยนกุนซือใหม่นะครับตอนนี้ใช้มือขวาของ โซชานะครับมาเป็นเฟชเชอร์นะครับเขาจะคุมทีมนะครับวันนี้นะครับก็มาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็วันนี้ครับขวัญใจแมนยูก็จะมีดอนนี่เวลเดอะเบกนะครับก็ลงนะครับวันนี้นะครับก็แบบว่าแฟนๆแมนยูอยากให้ลงหลายนัดแล้วครับโซชาไม่ยอมมาลงสักทีครับนัดนี้จะเป็นตัวจริงนะครับ เราก็จะไปดูสถิตินะครับ ก็แมนยูเป็นดีกรีแบบว่ากลางตารางของพรีเมียร์ลีกครับส่วนบียาร์เรอัลก็เป็นกลางตารางนะครับตอนนี้นะครับ เฉพาะตอนนี้นะครับ ก็ผลงานนัดล่าสุดนะครับก็ บียาร์เรอัลนะครับก็ เสมอเซลตาบิโก้นะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็แพ้วัตฟอร์ดถึง 4-1 นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ราคาเสมอนะครับแถมมี7แต้มเท่ากัน ถ้าเปิดสกอร์มาไวนะครับมีแน่ๆครับถึง3ลูกนะครับวันนี้นะครับฟันธงอยู่สูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสเต็ปผมก็ได้ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีคู่ยังบอยเป็นตัวเต็งครับมัตโมบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำบาโลได้นะครับ